SHIBA INU ขณะนี้นะครับก็ได้รับความนิยมอย่างมาก โดยเฉพาะร้านอาหารอย่าง WELLY นะครับ ก็ได้ข่าวดีเกี่ยวกับ SHIBA INU เพิ่มเติม เดี๋ยวเราไปอัปเดตหลังคลิป
ส่วนข้า คือ COIN NEW MOON
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมข่าวสารของ SHIBA INU ด้วยกันนะครับ เนื่องจาก SHIBA INU เนี่ย ก็กำลังได้รับความนิยมอย่างมากนะครับณขณะนี้นะครับ เนื่องจากการเข้ากระดานของโรบินฮูดเอ่ยและประเด็นของอีลอน มัสก์เอ่ยนะครับ ร้านอาหาร WELLY ได้ตั้งปณิธานนะครับ ว่าเขาจะรับ SHIBA INU และ SHIBA INU เนี่ยจะทำให้ร้านของเขาเนี่ยเติบโตมีแฟรนไชส์เนี่ยเยอะทั่วโลกเลยนะครับ ร้านอาหาร WELLY นะครับ เป็นร้านอาหารแบบมังสวิรัตินะครับ เป็นฟาสต์ฟู้ดแบบมังสวิรัตินะครับ ในประเทศอิตาลีนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เจาะรายละเอียดตรงนี้มาก แต่วันนี้นะครับเรามาอัปเดตให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของร้านอาหาร WELLY เนี่ยได้พยายามที่จะขยายแฟรนไชส์และก็ขยายเรื่องของการชำระเงินด้วย SHIBA INU ไปตามแฟรนไชส์ต่างๆ ผลปรากฏว่าหลังจากกระแสของโรบินฮูดนะครับ แล้วก็อีลอน มัสก์เนี่ยกำลังคับคั่ง คนส่วนใหญ่นะครับก็เชื่อว่า SHIBA INU จะเติบโตอีกรอบในช่วงกลางปีนี้ ก็เลยทำการตัดสินใจนะครับที่จะรับแฟรนไชส์จากอาหาร WELLY ต่อนะครับฉะนั้นในรายการคำขอทั้งหมดนะครับ มีมากกว่า สามร้อย รายการเลยทีเดียวนะครับ ที่ยื่นออกมาเป็นคำขอ เพื่อจะทำให้ร้านอาหาร WELLY เนี่ยต้องอนุมัติและ confirm นะครับ ก็คาดว่าต้องมีการเช็คเครดิตกันหน่อยนะครับ ว่าทางทีมงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างประวัติส่วนตัว ถ้าเกิดจะรับแฟรนไชส์นี้นะครับ WELLY เนี่ยจะต้องทำงานหนักมากๆเลย ทั้งตัว SHIBA INU เองที่ร้านอาหารต่างๆ ก็ต้องรับ SHIBA INU เพิ่ม รวมถึงแอปพลิเคชันนะครับ เกี่ยวกับการเผาที่จับมือกับจอห์นริชมอนด์นะครับ ที่จะเกิดขึ้น รวมถึงเรื่องของตัวแฟรนไชส์เองด้วยนะครับ ต้องทำไม่ให้เสียนะครับ ต้องทำแบบเดียวกันกับทุกสาขา เหมือน แมคโดนัลล์นะครับ เหมือน เค เอฟ ซี เหมือนพิซซ่านะครับ คอมบินี่ แล้วก็พิซซ่าฮัทอย่างเงี้ยนะครับ แฟรนไชส์ต้องแน่นด้วย และระบบการชำระเงิน ต้องแน่นด้วยเหมือนกัน อันนี้แหละครับ เป็นโจทย์ของ WELLY ที่ WELLY ต้องทำให้ได้นะครับ ขยายแฟรนไชส์ได้เร็วขนาดนี้ มีคนรู้จักมากขึ้น ผ่านทางเหรียญชิบะนะครับ ใครๆก็อยากเข้ามาเพื่อจะรับชิบะกันทั้งนั้น รับนิด รับหน่อย รวยนิด รวยหน่อย ในระยะยาวปี สอง ปี สาม ปี เก็บเอาไว้นะครับ เพื่อเพิ่มพอร์ตการลงทุน เอาแหละครับ สำหรับวันนี้ เราก็ได้เห็นแล้วนะครับ ว่าภาคธุรกิจก็เริ่มเติบโตมากขึ้นเมื่อรับ SHIBA INU แล้วถ้าเกิดเราล่ะครับ จะไม่เก็บหรือ หรือถ้าเกิดอึดอัด อยากจะเล่นอะไรเร็วๆ ก็แนะนำออกไปก่อน แต่สำหรับใครที่ไม่ห่วงนะครับ เป็นสายสาย passive income เป็นสายโฮ เก็บยาวๆได้เลยนะครับ คุณรวยแน่นอน สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทางนะครับ ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ นะครับ แล้วเรามีกลุ่ม SHIBA INU ด้วย นะครับ ทักไปได้ที่เพจเลย และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน เรามีสปอนเซอร์หนึ่งตัวนะครับ ชื่อว่า เหรียญ Starnet นะครับ เป็นเหรียญต้นน้ำค้ำประกันโดย SHIBA INU นั่นเอง ฉะนั้นราคาและอุปทานจะใกล้เคียงกับ SHIBA INU เลย และใครสนใจนะครับ ก็ทักเข้าไปที่เพจละกัน เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ และก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลและพิจารณาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ